ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร มีนางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายคเชน กรรณิกา รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นางสาวอรัญญาเกตแก้ว รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นายสุภพงษ์ชาวแล่น ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย พร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ จัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที